สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับน้องแก้มใสใส เกษตรตัวน้อยเดินตามฮอยพ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ ฮักแล้วชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มก็สิพาพี่ๆ ทุกคนมาส่งหมูกันเลยเด้อจ้า แล้วน้องแก้มก่อนสิพาไปส่งหมู น้องแก้มก็สิพาพี่ๆ ทุกคนมาเบิ่งคอกของพี่เพิ่นก่อนเด้อจ้า นี่ก็คือคอกของพี่เพิ่นเด้อจ้า เฮ็ดแบบง่ายๆ เด้อจ้า พี่เพิ่นใช้เป็นไม้ยูคาเด้อจ้า ใช้ตอกตะปูเอาแล้วก็ฝังดินนำเด้อจ้า นี่ก็มีหมูอยู่นี่อยู่แล้วตัวหนึ่งเด้อจ้า พี่เพิ่นบอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆ เลยเด้อจ้า ตัวอ้วนแฮงเด้อจ้า อันนี้เพิ่นท้องแล้วเด้อจ้า อันนี้คือท้องสองของเพิ่น เพิ่นชื่ออู๊ด เพิ่นชื่ออู๊ดเด้อจ้า เพิ่นสามารถบายได้เด้อจ้า เพราะว่าพี่เพิ่นเลี้ยงแต่น้อยเลยเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มก็สิพาพี่ๆ ทุกคนไปเบิ่งพ่อน้องแก้มลงหมูกันเลยเด้อจ้า ตอนนี้พ่อน้องแก้มก็ยกหมูมากับพี่เพิ่นแล้วเด้อจ้า น้องแก้มก็สิทำการยืนอยู่ข้างหลังเด้อจ้า พ่อน้องแก้มก็สิปล่อยเลยเด้อจ้า พ่อน้องแก้มปล่อยมาแล้ว ตบหน้าเพิ่นหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็ย่างเข้าคอกกันเลยเด้อจ้า แม่นี่เป็นแม่ป่าเด้อจ้า โตใหญ่แฮงเลยเด้อจ้า น้องแก้มเอามาส่งทั้งเบิดสี่โต มีแม่สอง โอ้ มีแม่สาม ผู้หนึ่งเด้อจ้า เมื่อกี้น้องแก้มเว้าผิดเด้อจ้า น้องแก้มก็ออกมาแต่เช้าอีกเช่นเคยเด้อจ้า แต่เช้าเลยเด้อจ้า น้องแก้มตื่นแต่ตี 3 กว่าเลยเด้อจ้า พี่เพิ่นก็สิทำการเฮ็ดประตูเด้อจ้า พี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดประตูแบบเฮาเด้อจ้า พี่เพิ่นสิใช้ขุดดินลงจักหน่อย แล้วก็ใช้ไม้ยูคาตอกเลยเด้อจ้า พี่เพิ่นก็ตอกไปเลยเด้อจ้า ถือว่าพี่เพิ่นเฮ็ดคอกแบบง่ายๆ เลยเด้อจ้า แถมประหยัดงบไปอีกเด้อจ้า ตอนแรกพี่เพิ่นบอกว่าพี่เพิ่นจะลาดพื้น แต่ว่าน้องแก้มมาก่อนเด้อจ้า พี่เพิ่นก็เลยบ่ทันลาดพื้นเด้อจ้า อันนี้ก็คือตัวที่สองเด้อจ้า พ่อน้องแก้มก็ยกกับพี่เพิ่นอีกเช่นเคยเด้อจ้า จักหน่อยพ่อน้องแก้มก็สิปล่อยออกเลยเด้อจ้า พี่ๆ สังเกตบ่จ้าว่าคอกนั้นหลังจากที่พี่เพิ่นตอกตะปูแล้ว พี่เพิ่นสิเอาเชือกมามัดนำเด้อจ้า เพื่อความแน่นหนาเด้อจ้า ส่วนแม่น้องแก้มก็ไปยืนลัดอยู่หม่องผ่านหน้าประตูไปจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้า เพราะว่าจะเฮ็ดให้เพิ่นบ่ได้แล่นยาวเด้อจ้า ตอนนี้เพิ่นก็เข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แม่น้องแก้มก็สิทำการตันไว้ให้ก่อนเด้อจ้า เพราะว่าพี่เพิ่นบอกว่าอยู่นี่ พี่เพิ่นบอกว่าจะเอาตัวผู้เข้านำเด้อจ้า แล้วเราก็สิพาไปเบิ่งตัวแม่ แม่ป่าเหมือนกันเด้อจ้า สองตัวนี้เป็นแม่ป่าทั้งสองเลยเด้อจ้า อันนี้ก็คือตัวผู้เด้อจ้า เราก็สิทำการปล่อยตัวผู้มาเลยเด้อจ้า นี่เด้อจ้า พ่อน้องแก้มก็แก้เชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า หมูผู้ของฟาร์มน้องแก้มบ่ใหญ่แฮง อ้วนอยู่แต่บ่อ้วนแฮงแบบตันจุลู เพราะว่าหมูผู้ที่น้องแก้มเลี้ยงแบบนี้จะเฮ็ดให้เพิ่นได้สมดนเด้อจ้า ถ้าเลี้ยงเพิ่นตันจุลูหรืออ้วนแฮง ก็เวลาเพิ่นขึ้นไปโคมตัวแม่ ตัวแม่ก็สิเจ็บหลังเด้อจ้า น้องแก้มก็เลยเลี้ยงแบบพอดีพองาม บ่ผอมแฮง บ่อ้วนแฮงเด้อจ้า นี่ก็คือน้องอูฐที่เห็นหมู่ใหม่ เพิ่นก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ อยากไปหาหมู่ใหม่แฮงเด้อจ้า พี่เพิ่นบอกว่า อันนี้พี่เพิ่นเปลี่ยนใจ พี่เพิ่นบอกว่าหมูผู้ลงมาจากรถแล้วก็โคมตัวแม่เลยเด้อจ้า พี่เพิ่นก็เลยให้เอามาใส่คอกข้างอูฐเด้อจ้า ส่วนน้องอูฐก็ดีใจแฮงเด้อจ้า มีหมู่ข้างคอก อยากไปหาหมู่อย่างเดียวเลยเด้อจ้า อันนี้ก็คือตัวแดงตัวใหญ่สุดเลยเด้อจ้า พ่อน้องแก้มก็สิทำการเอาลงใส่รถซุกเด้อจ้า เพราะว่าตัวใหญ่แล้วก็กรงหนัก เราบ่สามารถที่จะยกไปได้เด้อจ้า เพราะว่าพี่เพิ่นก็มีรถซุกอยู่แล้ว เราก็ทำการใส่รถซุกเลยเด้อจ้า หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้หมูแม่นี่ก็ได้ลงไปแล้วเด้อจ้า แล้วแม่น้องแก้มก็สิซุกกันไปเลยเด้อจ้า เราก็สิเอาแม่นี่ใส่คอกสุดท้าย แล้วก็โตสุดท้ายนำเลยเด้อจ้า ขนาดจะขึ้นอันนี้ยังขึ้นยากเลยเด้อจ้า เพราะว่าทางกรงใหญ่โตหนักเด้อจ้า ตอนนี้พ่อน้องแก้มก็ได้ปล่อยมาแล้วเด้อจ้า นี่ก็คือคอกของเพิ่นเด้อจ้า ขาจี้จะแลเลยเด้อจ้าเพิ่น เพิ่นบ่กล้าออก เพิ่นคิดว่าเฮาถอยหลังให้เพิ่นเป็นหยังก็บ่ฮู้เด้อจ้า เพิ่นพยายามที่จะถอยหน้าอย่างเดียว แต่มันต้องถอยหลังเด้อจ้า เพิ่นไล่แล้วเพิ่นบ่ยอมออกปานใดเด้อจ้า อีกบ่โดนดอกจ้า เพิ่นก็สิออก นี่เริ่มออกมาได้ครึ่งโต หัวออกมาแล้วจ้า ออกได้ปึ๊บก็แล่นแบบหันเลยเด้อจ้า เข้าคอกเลย นี่เด้อจ้า แม่นี่โตใหญ่สีแดงเด้อจ้า แบบงาม แบบงามเลยเด้อจ้า ถือว่าภารกิจนี้น้องแก้มเฮ็ดสำเร็จเด้อจ้า น้องแก้มลงหมูเบิดแล้วทั้งสี่โต แล้วก็โตหนึ่ง แล้วก็แม่สามเด้อจ้า รวมกันก็เป็นทั้งเบิดสี่โตเนาะจ้า น้องแก้มก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องแก้มในมื้อนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่มาซื้อหมูกับน้องแก้ม หรือซื้อ หรือขายลูกหมูให้น้องแก้ม น้องแก้มก็ขอบคุณมากๆ เลยเด้อจ้า